เอาละค่ะมาดูต่อกันเลยนะคะ ข้อที่3นะคะเขาบอกว่าฝากเงิน 450,000 บาทนะคะในปีแรกให้ดอกธนาคารให้ดอกเบี้ย 2.5% นะคะในปีที่2ได้ดอกเบี้ย 2% นะคะถามว่ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยได้เงินรวมเป็นเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คิดทีละ step ไปเลยคิดตามขั้นตอนไปเลยนะคะในปีแรก ปีแรกนะคะ เงินต้นฝากไว้เท่าไหร่ ฝาก 450,000 นะคะ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ ดอกเบี้ย 2.5% ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นได้เงินรวมเป็นเท่าไหร่ คิดหาดอกเบี้ยก่อนเลยถ้างั้น หาก่อนเลยว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่ากับ 450,000 คูณด้วย 2.5% คือ 2.5 ส่วน 100 ถูกไหมคะนี่คือดอกเบี้ยที่จะได้รับตัดทอน 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะคะแล้วก็ใช้วิธีการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะให้มันจุดทศนิยมหายไปเลื่อนจุดถอยหลังก็ต้องคูณด้วย 10 1 คูณด้วย 10 นะคะเพราะฉะนั้น 0 ก็จะหายไป 1 ตัวตัวนี้ก็จะไม่มีทศนิยมแล้วโอเคไหมคะที่เหลือก็จะเป็นผลคูณ 45 คูณ 25 ได้เท่าไหร่ 45 คูณ 25 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 4 20 บวก 2 เป็น 22 2 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 4 เป็น 8 บวก 1 เป็น 9 เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 5 เป็น 2 เป็น 1 1 แล้วมี 0 ต่อท้ายอีก 1 ตัวนี่คือดอกเบี้ยที่ได้รับในปีแรกถูกไหมคะ ดอกเบี้ยที่ได้รับในปีแรกแสดงว่าได้เงินรวมเท่าไหร่คะ เงินรวมเป็นเท่าไหร่คะปีแรก เงินรวมก็จะเท่ากับ 450,000 บวกกับดอกเบี้ยคือ 11,250 เท่ากับ 0 5 2 1 6 4 ถูกไหมคะนี่คือปีแรกนะคะที่ได้เงินรวมนะคะหลังจากนั้นปีที่2 นะคะก็นำเงินต้นเงินรวมของปีแรกนะคะมาเป็นเงินต้นในปีที่2นะคะก็จะกลายเป็นว่าปีที่2เนี่ยเริ่มต้นฝากอยู่ที่ 461,250 บาทนะคะดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ย 2% นะคะดอกเบี้ย 2% เพราะฉะนั้นคิดดอกเบี้ยก่อนเลย เพราะดอกเบี้ยก็จะเท่ากับ4เงินต้น 461,250 คูณด้วย2ส่วน100นะคะ ดอกเบี้ย 2% ตัดทอน อ้าว0ตัด0ตัดก่อนเลย2ตัด2 1 2 2 5เป็น10 5ตัดต่อค่ะ5 1 5 5 9 45เหลือเศษ1 5 2เป็น10เหลือเศษ1ถูกไหมคะ5 2เป็น10เหลือเศษ2 5 5 25เพราะฉะนั้นปีที่2ได้ดอกเบี้ยทั้งหมด 9,225 บาท นะคะแสดงว่าได้เงินรวมเท่าไหร่เงินรวม ในปีที่2เงินรวมเอาจากไหนมารวมกันเอาเงินฝากในปีที่2คือ461,250ไปรวมกับ 9,225 นะคะรวมกันเลย เดี๋ยวขอตั้งตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้ ไม่ผิดหลัก กลัวบวกแล้วผิดหลัก ก็จะเป็น5นะคะเป็น7เป็น4เป็น0ทด1เป็น7เป็น4กลายเป็น 470,475 บาทค่ะ ข้อไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ไปดูข้อที่4ค่ะข้อที่4เขาบอกว่าเมื่อ5ปีที่แล้วอายุ23ปีอีก5ปีข้างหน้าจะมีอายุเท่าไหร่ ปัจจุบัน5ปีที่แล้ว ถามหา5ปี ข้างหน้านะคะอย่าลืมว่าเขาถามหา5ปีข้างหน้านะคะ เมื่อ5ปีที่แล้วอายุ23 5ปีที่แล้วอายุ23แสดงว่า ปัจจุบันอายุเท่าไหร่คะบวกเพิ่มอีก5กลายเป็น28ปัจจุบันเสร็จไปหาอีก5ปีข้างหน้าก็กลายเป็น28บวกกับอีก3เท่ากับบวกอีก5เท่ากับ33ปีค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะน่าจะตอบถูกกัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ